สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหินนอนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีลูกค้าคนหนึ่งมาจากทางพิจิตรนะครับ เขาได้ละลูกหินลูกหนึ่งเป็นหินนอนนะครับ หินนอนในปกติทั่วไปเนี่ย เราจะสร้างกันแค่ 10 นิ้วยาว 18 10 นิ้วยาว 20 12 นิ้วยาว 24 แล้วก็ผมได้ทำ 14 นิ้วนะครับ และยาว 24 แต่ทีเนี้ยผมเห็นลูกหินลูกหนึ่งนะครับ ยาว โตเนี่ย 20 นิ้ว ยาว 1 เมตร เพิ่งเห็นแล้วครับ แต่ของโรงสีบอกว่าเขาได้รับจากหน่วยงานเนี่ยครับจังหวัดเนี่ยที่เขาประมูลกัน แล้วทางนี้ก็บอกว่าเขาก็อยากจะได้สักตัวหนึ่งเพื่อมาใช้ที่ชุมชน ที่ตะพานหินนะครับ ก็ภาครัฐเขาก็ประมูลตามขั้นตอนนะครับ ปรากฏว่าที่จังหวัดสงขลาครับ ไม่ใช่หัดจังหวัดสงขลาจังหวัดอำเภอหาดใหญ่ ผมเนี่ยจำสลับหาดใหญ่สงขลาเนี่ยครับ ประมูลได้ แล้วก็ส่งมาให้แต่ติดตั้งสีปรากฏว่าเป็นลูกหินขนาด 20 นิ้ว ยาว 1 เมตร สีข้าวสวยมาก ลูกค้าข้างบ้านเนี่ยติดใจ แล้วก็สีได้เร็วรวดเร็วด้วย คราวนี้ใช้มาปีนึงแล้ว ตอนนี้สีไม่ได้ เพราะข้อที่หนึ่งคือ ก็หาที่พอกไม่ได้ แบบพอกไม่มี คนพอกไม่มี เพราะเนื่องจากความสูงมันสูงต้องเมตรหนึ่งเนี่ย เอาเขาเรียกตะกแวนเนี่ยแขนกลแขนปาดเนี่ย มันปาดไม่ได้ แล้วกาบเพชรพอพอกขึ้นสูงแล้วมันก็ร่วง ก็บอกหมดความสามารถ ก็หาคนพอกอยู่นั่นแหละครับ วันหนึ่งก็ไปถามโรงสีข้างๆบ้านโรงสีใหญ่ เขาบอกนู่นเลย ไปหายนผลดีเลย ไปปรึกษาเฮียวิสูตรนู่น ว่าเขาช่วยได้ไหมอย่างไร เขาก็บึ่งรถมาเลยครับ เจอผมพอดีที่ออฟฟิศผมบอก โอ้ อันนี้ไม่มีแล้วครับ ผมยังไม่เคยทำเลย ผมทำใหญ่สุด 14 นิ้ว เขาบอกนั่นน่ะสิ แล้วช่วยผมได้ไหม บอกได้ แต่ต้อง เสียเงินเยอะนิดนึง ครับยังไงครับ ก็ผมไปทำโมให้ เป็นแบบ พอกเนี่ย20 นิ้วยาว1 เมตร ผ่าซี่ เขาบอกทำได้นะครับได้ แต่ก็เป็นหมื่นนะครับ เขาบอกไม่กลัวไม่ว่าครับขอให้มันใช้ได้นะครับเพราะหินมันใช้ดีจริงๆผมก็เลย เอ้า ก็อยากจะ สนับสนุนนะเนาะเพราะมันก็ไม่ได้ ลำบากอะไร แล้วก็ เจ้าของก็ฝากความหวังไว้กับเราอ่ะก็ทำให้ลูกน้องทำอยู่สัปดาห์หนึ่ง นะครับ เมื่อผมถ่ายรูปไปเดี๋ยวผมไปหาก่อนว่าจะเจอไหม นะครับสอง เพลาครับ เพลามันคอด ก็เปลี่ยนเพลา ให้ซื้อลูกปืนให้ใหม่2 ตัว ผมก็แนะนำบอกว่า ตรงเนี้ย ข้างๆซ้ายขวาเนี่ย มันมีร่อง นะครับ แล้วมันจะทำให้ ไอ้ ข้าว กล้องแต่ละครั้งเนี่ย มันไปซุกอยู่ตรงนี้ เวลาสีมันแล้วเนี่ยมันจะมีข้าวกล้องเนี่ยมาตลอด เพราะว่ามาติดมานิดนิดหน่อยหน่อย ข้าว อย่างเนี้ย เขาบอกจริงครับ ผมหาตั้งนาน ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็คิดว่า มันคงแก้ไม่ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะช่วยทำให้ ผมก็เลยตัดเหล็กแผ่นกลมๆ2 แผ่นมาแปะซ้ายขวา และขันน็อตไว้ พ่นสีกันสนิม นั่นแหละครับ สัก3 วันต่อมา พอเสร็จเขาเรียกมารับไปเลย แล้วไปสีผมถามว่าเป็นไงบ้างโอ้โหครับเฮียสุดยอดเลยขอบคุณมากเลย นั่นแหละครับคือความภูมิใจ ของผมที่ได้ช่วยแก้ปัญหา และเขาก็ มันมีอยู่2 ตัวนะครับอีกสัก เดือนกว่าๆ อีกเครื่องหนึ่งก็มาเพราะว่ามันใช้งาน ระดับเดียวกันนะครับ มันก็คลอดเหมือนกัน ผมก็ทำอย่างนี้ไปให้ เขาบอกขอบคุณมากเลย นี่แหละครับ ความเอื้ออาทรเล็กๆน้อยๆ และเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข ได้สตางค์ด้วยนะครับ นี่แหละครับความงดงามของ มิตรภาพ แล้วก็โรงสีนะครับ ครับ หินนอนเนี่ยไม่ใช่ ไม่ดีนะครับ ถ้า ตั้งรอบให้ดี วิธีตั้งรอบหินนอนนะครับผมจะบอกให้ เอาความโตของลูกหินนะครับ สมมติว่าคุณใช้อยู่12 นิ้ว คูณด้วยเส้นรอบวง คือ 3.142 แล้วอะไรล่ะ มาจากไหนไอ้ 3.142 เนี่ย ก็คือเส้นรอบวงครับ มันเป็นสูตรครับ จากนั้นเราก็มาคลี่ 12 นิ้ว 12 3 36 12 1 10 36 นิ้วครึ่งนะครับ นะก็ทำเป็นฟุต ก็ประมาณ 3 ฟุต 20 นิ้ว คูณ 3 เท่ากับ 60 นิ้ว 63 นิ้ว ก็ 5 ฟุต 5 ฟุตใช่ไหม 5 ฟุต ความเร็วเชิงเส้น 2,200 ฟุต เอา 5 ไปหาร เท่ากับ 440 รอบ ติดตามผมนะครับ คราวนี้คุณรู้แล้วว่าหินนอนลูกเนี้ยต้องหมุน 2-3% ได้ เราก็ไปหามอเตอร์มูเล่ตัวนี้กี่นิ้ว เขาบอกมูเล่ตัวนี้ 20 นิ้ว แล้วก็ 20 นิ้วตั้ง คูณด้วย 440 รอบ เท่ากับ 8,800 8,800 เอา 1,450 หารก็ 8,800 นะครับ หารด้วย 1,450 ก็ลองเอาเครื่องคิดเลขคิดดูนะครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ
By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we wept when we remember Zion. By the rivers of Babylon.